ผมร้อยตำรวจตรีเพชร เรือนจันทร์นะครับ เป๋นลูกคนหล้าป้อน้อยคำ แม่แว่นเนาะ ตี้เจ้าของบ้านหลังนี้ ผมก็อาศัยเมื่อหัวตกฟาก ผมก็อยู่บ้านหลังนี้ครับ อยู่เมินไปเมินไปก็มีแฟน มี ถือว่าสะใภ้เนาะ คนสุดท้อง นี่ก็สุดท้องเหมือนกั๋นครับ
จื้อราชนีวรรณ เรือนจันทร์เจ้า เอามาเป๋นลูกสะใภ้มาอาศัยอยู่บ้านเนี่ยเจ้า
เดิมอยู่ตี้บ้านแอ่น อำเภอดอยเต่า
อยู่แถวเขื่อนภูมิพลนี่ก่อเจ้า
ครับผม แล้วเพราะว่าก่อนนั้นเปิ้นประกาศขายเนาะ เปิ้นประกาศหื้อจาวบ้านตี้อยู่แถวหน้าเขื่อนเนาะ แถวหน้าเขื่อนปุ๊บ แล้วก็จาวบ้านเปิ้นก็เร่งขาย จากบ้านแอ่นนี่ประมาณ 2503 เพราะว่าเปิ้นเขียนนี่น่าจะเป๋น 2504 เปิ้นสร้างเสร็จอะเนาะ
อ๋อ
ครับ
นั่นแสดงว่าใจ๊เวลาในก๋านก่อสร้างแหมใหม่เนี่ย 1 ปี๋
ครับผม
ประมาณนั้น
ครับ ครับ คือป้อนี่ก็เป๋นศาลา อู้หนานแก้ว อุ้ยดีเนาะ เป๋นศาลาเก่าเนาะ สามศาลาครับ
จ้วยกั๋นแป๋งเฮือนหลังนี้ขึ้นมาเนาะเจ้า
ครับ อ๋อ มันจะมีโฮงครัวครับ เพราะว่ามัน บ้านนี้มันจะสุดเนาะ เฮาก็ใจ๊เทคโนโลยีกั๋น บ่หื้อมันเบี้ยว บ่หื้อมันล้มไป
ดีดหื้อมันตรงนี่เนาะ
ครับ แล้วก็โฮงครัวจากอันนี้บ่ใจ้นะครับ อันปัจจุบันนี้บ่ใจ้ แต่ว่าโฮงครัวอันเก่าเปิ้นก็มีอยู่ เฮาก็ทำใหม่เนาะ เป๋นเป๊อะมันง่ายๆ เนาะ อู้ คนสมัยใหม่เนาะ เฮาสะดวกในก๋านตี้ว่าเฮาทำอยู่ข้างล่างอะเนาะ ว่าสมัยก่อนนี่เฮาต้องหาบน้ำ ต้องขึ้นมาจะอยู่ตังบน
ก็ทำโฮงครัวตังบน
เฮือนไม้นี่ ในใจ๋มันผมว่าผมเกิดมานี่มันต้องมีคุณค่าสำหรับผมเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างนี่ผมหันเฮือนไม้ สมัยก่อนนี่เปิ้นมาขอซื้อแต่แม่ผมตอนนั้นยังมีชีวิตอยู่เนาะ ผมก็บอกว่า บ่ต้องไปขาย เพราะว่าเฮือนไม้เฮา คนบัดเดี๋ยวนี้มันบ่ค่อยมีกันแล้วมันจะขายเป็นเฮือนปูนกันหมดเนี่ยกะครับ ผมก็เลยว่าอนุรักษ์ไว้กับลูกกับหลาน
ก็อยากให้ถึงลูกถึงหลานนะเจ้า อยากให้ลูกฮักหลานเห็น และยิ่งเปิ้นมา ส่งเสริมในการอนุรักษ์อะค่ะ ก็รู้สึกว่า โอ้ คิดถูกละที่เราบ่ได้ จะขายอะหยังไว้อะค่ะ จะขายไปเพราะว่ามันหายากแล้วค่ะ ตอนเนี้ยเจ้า มันดีคนละอย่างเจ้า ถ้าฝนสาดนี่ เต็มทั้งบ้านเลยค่ะ <laughs> แล้วก็ ถ้าพูดถึงถ้าเรื่องสุขภาพนี่มันน่าจะดีกว่าปูนนะเจ้า บ้านที่เคยอยู่เนาะเป็นปูนเนี่ยเจ้า มันดีคนละอย่างนั่นมันก็แข็งแรงไปอีกแบบหนึ่งนะคะเจ้า
และตัวไอ้ระดับมีความรู้สึกจะได้พ่อ
มัน ตอนนี้ฤดูร้อนเนาะ ถ้ามันฮ้อนเนี่ยมันจะคายเวยครับ บ้านไม้นี่นะถ้าบ้านปูนนี่โอ้โหกว่ามันจะเย็นก็ประมาณตี 1ตี 2ปุ่นนะ แต่อันนี้สัก4 ทุ่มนี่หมายความว่า เย็นหมดแล้วครับว่าเปิดมันโล่งอะเนาะ
มันระบายอากาศดี
ครับ ไม้นี่มันคายอากาศได้เวยกว่าปูนเนาะ ครับ ครับแน่นอนครับเพราะว่าลูกผมก็มี2 คนเนาะผู้ชายหนึ่งสองผมก็อยากว่ามันบ่มีแล้ว อำเภอสันป่าตองนะผมจะว่าแค่หมู่บ้านเนาะ อำเภอสันป่าตองนี่มันมีที่ไหนแล้ว ควรอนุรักษ์ไว้ ถึงลูกถึงหลานถึงเหลนถึงหลนเนาะ เพราะว่าเห็นน้อยมันนึกมันมีแล้วครับเอาไอ้สิ่งที่มันขาดไปเราต้องเสริม เนาะอย่างไม้ที่มันผุไปเราต้องเอาไม้ ใหม่มาใส่เนาะหลังคาที่มัน พังเราต้องมาเสริม ครับแค่นี้ครับ
ลูกบ่าวก็ชอบอะค่ะ แกก็ฮักเฮือนหลังเนี้ยค่ะ คาดว่า แกก็น่าจะอนุรักษ์ถึงรุ่นหลาน <laughs> ต่อไปเจ้า
สำหรับ คนที่อยู่ใต้ผมเนาะสมัยเกิดมาเนาะคือไอ้บ่าวของเนาะชื่อ
บุญส่งเรือนจันทร์
เตินเนาะ แขกแก้วมาเยือนในห้อยเนี่ยว่าอันนี้เป็นที่ของแขก แล้วมีงานมีอะไรอย่างเพื่อก็
แก่นมีงานเต็มเนี่ย
ครับ
แล้วก่อนไอ้แต่ไฟข้างล่างก็มีเนาะมันมีแต่ไฟบนเฮือนนะกินกันเนี่ย
คนที่ว่าอายุนักเพิ่งนอนเตินผมน้อยนะว่าเป็นลูกหลานนะผมก็ต้องไปอยู่ในห้องนอนปุ่นแต่พี่คนรองอยู่มื้อนี้นะนอนเนาะ
นอนเล่นอย่างเงี้ยกะ
ถ้าเป็นผู้หญิงเพื่อมาอยู่ในนี่ห้องน้อยนี่เพื่อว่าเงินน้อย
เจ้า
อันนี้เงินหลวง
เจ้าเดี๋ยวไอ้
นี่เป็นหิ้งพระ สมัยแต่ก่อน เมื่อก่อนจะเป๋นหิ้งน้อยๆ บัดนี้มันเปลี่ยนแปลงเนาะ ทรุดโทรมมันเลยเป๋นตั๋วใหญ่ขึ้นมา เฮือนหลวง บอกว่าเฮือนหลวงเนาะ แต่ก่อนเนาะ
อันนี้เฮือนหลวงครับ เฮือนหลวงนี่สำหรับป้อแม่เนาะ ป้อแม่เก่าตี้มันอยู่ กับละอ่อนตี้อายุน้อยๆ ยังอยู่ในความดูแลของป้อแม่เยียะกะครับ ถ้าคนใหญ่เสร็จ คนใหญ่ๆ เปิ้นไปอยู่ตังนอกเนาะครับ
แม่ญิงแยกกั๋น เป๋นสาวเป๋นแซ่ แล้วแม่ก็มานอนห้องนี้
นี่เฮือนน้อย
เฮือนน้อย
เฮือนน้อยครับ
มีแม่ญิงสองคน
อันนี้ประตู๋สาย อันนี้เอาเนี่ย
มีก๋านมีงานนะ ขายกว้างเลย มีงานเนี่ยอย่างใดอะ ขายโล่งไปเลยอะ
ถ้าเป๋นงานใหญ่เฮาก็ เฮาอี้ ถ้าเฮาส่วนตั๋วเฮาก็ปิดอย่างอี้ครับ มีแค่สองบานเนาะ
นี่โรงครัว ครัวบนบ้านนะ แต่ก่อนนะ ไม่เป๋นครัวลงบ้านอะ มีเตาไฟ หม้อไหเตาไฟมีในข้างในนี่ ดังไฟกับบนบ้านแต่ก่อนอะ ครับ ก็นี่คือไอ้เตาไฟ สมัยแต่ก่อนจะเป๋นนี่ก็ ระเบียงตี้ตำก้นเส้า จะมีตรงนี้ครับ จะมีไอ้ก็ขี้เถ้าเนี่ย <laughs> เข้าวางด้วยเนี่ยเนาะ สมัยเป๋นละอ่อนน่ะ จะเล่นกั๋นตรงเนี้ย คือเป๋นโรงครัว เป๋นไอ้ถาดตำขี้เถ้าเนี่ย ตี้ทำอาหารกิ๋น ครับ ตรงนี้ก็เป๋นลานสำหรับไว้สังสรรค์กั๋นเนี่ยกะ ลาบจิ๊นลาบหยังอะ มีก๋านมีงานก็จะมีเขียงหยังมาลาบจิ๊น สำหรับหยังอะ ลูกผู้ชายตั๋วจริง จะนั่งเรียงกั๋นนี่เลย ครับ เฮือนหลังนี้จะมีตางขึ้นสองตางครับ มีด้านหน้ากับด้านหลังครับ อันนี้เป๋นประตู๋ด้านหลัง หรือว่าก้นตูเนาะ คนเมืองก็ว่าก้นตูเนี่ย มีสลักรูปหัวใจ๋ โดยฝีมือของเจ้าของบ้านเนาะ ตี้เป๋นศาลาเนาะ ป้อน้อยทองคำ ได้ทำขึ้นมา ตั๋วนี้เขาเป๋นอันนี้ก็เฮือนศาลา พูดง่ายๆ เนาะ
ประตู๋นี่เป๋นศาลา ประตู๋บ้านสายมาก่อนเนาะ
บ้านสายครับ บ้านสายสามารถพับได้ครับ สมัยแต่ก่อนผมเป๋นละอ่อนก็เล่นเนี้ย <laughs> ละอ่อนก็ประตู๋แต่ก่อนอะ
สมัยก่อนนะครับ มันเป๋นบ้านสไลด์เนาะ เป๋นบ้านสไลด์เนี่ย เฮาสามารถสไลด์ไปสไลด์มา แต่ว่าหลังๆ ป้ออยากหื้อมันสะดวกเนาะ ก็เลยเป๋นนี่เป๋นคุณค่าของเปิ้น แม่ป้อหัวใจ๋ควบกั๋น เป๋นสองหัวใจ๋ครับ แม่เล่าหื้อฟังเนาะ ว่าอันสมัยก่อนเนาะ เปิ้นมีสร้อย ป้อตึงแม่ ก็เปิ้นก็ขายงัวเลาะ ขายได้เงินประมาณ 7,000 แล้วก็มาซื้อบ้านหลังนี้ แล้วก็เปิ้นก็เหมารถสมัยก่อนนะเนาะ ก็ไปขนกั๋นมา แล้วก็ไปกั๋นอย่างหลายคนครับ
โดยปี๋ 45 เนาะ บ้านหลังนี้มันก็ซึ่ง หรือว่ามันลงไป ทรุดลงไปอะ เฮาก็มาจ้วยกั๋น หารือกั๋น ดูแลบ้านตวยกั๋นเนี่ยก็ วัฒนธรรมนี่เนาะ ได้ถ่ายทอดวิชาศาลาแป๋งบ้าน เฮาก็ได้จดจ๋ำกั๋นมา ซ่อมแซมหื้อบ้านหลังนี้ โดยบ่ได้จ้างศาลา เพราะเป๋นลูกศาลา